หลังจากความหลงไหลในการขุดศพมนุษย์ผู้หญิงขึ้นมาทำชุดมนุษย์ เอ็ดเริ่มก่อคดีฆาตกรรม โดยการเดินไปร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน แล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเบอร์นิตวอร์เดน เขาได้เดินเข้าไปคุย วันนั้นก็มีลูกชายของเบอร์นิตอยู่ด้วย เย็นวันนั้นวอร์นิตเบอร์เดนหายไป ลูกชายบอกว่าก่อนที่แม่จะหายไปเขาได้พบกับเอ็ดซึ่งเป็นลูกค้า ตำรวจจึงเข้าไปคุยกับเอ็ดและขอเข้าไปค้นบ้าน ผลปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีชีวิตโดนตัดหัวแล้วห้อยไว้ สยองกว่านั้นคือตำรวจเจอชิ้นส่วนมนุษย์ ห้าสิบ คนอยู่ในบ้าน เอ็ดไม่ได้ถูกจับแต่ถูกนำไปไว้ที่โรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย เหตุผลเพราะเอ็ดเป็นโรคจิต เป็นที่มาของเรื่องไซโค ซึ่งเป็นเรื่องในตำนานของการฆ่า